นี้
กำลังท่านชายเป็นยากินแล้ว
อ๋อ
เป็นยากินแล้วแบบเสริมทางเพศ
คึกคักอ่ะ
อันนี้
คึกคัก
ชิงชี่ใช่ไหม
เอามาเดี๋ยวพี่พูด
ใช่ครับจริง
ชิงชี่นะครับอืมนะ
ให้ก็ได้
ใบก็จะมัน
โอ้ ได้ยาตีกัน
อืม อ่ะนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้มาหาน้องสุชาตินะครับแล้วก็มาเจอนะครับ ชิงชี่นะครับเป็นตัวผู้นะครับก็คือทางด้านบำรุงกำลังชูกำลังเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับคึกคักปึงปังต้องชิงชี่ครับตัวผู้นะครับ
ชิงชี่ตัวผู้ อืม นั่น นี่ครับ อันนี้แล้วแล้ว แล้วตัวเมียนี่มันต่างกันยังไงพี่
ตัวเมียใบจะกลม
ใบจะกลมใช่ไหม
ใบจะกลม
คือคือคือจริงๆนะใบใบใบตัวเมียเขาจะกลมนะครับแล้วก็จะออกตรงนี้แหลมนิดนึงส่วนตัวผู้เนี่ยเขาจะเรียว
ใช่ครับ
เรียวเลยใช่ไหม
เรียวยาว
เรียวยาว
เรียวยาวอ๋อ
แต่นี่มันไม่สมบูรณ์มันแรงก็เลยใบเป็นลักษณะแบบนี้ที่จริงเขาจะเขียวเข้ม
อืม
อันนี้เราก็จะขุด
เขียวเข้มกว่านี้อีกใช่ไหม
ขุดไปปลูกได้ไหม
พูดไม่ได้แล้วพี่
เหรอ
พูดไม่ได้แล้วพูดมันก็ตาย ที่ตายครับ
เหรอ
อ๋อ
พูดไม่ได้ตาย
อืมถ้างั้นเราก็ถ่าย
ก็คือปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้ปล่อยธรรมชาติเข้าไป
มันมันจะมันจะมีลูกครับ
อ๋อจะมีลูก
ใช่มีลูกเก็บไปปลูกได้
อ๋อเอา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 ลูกไปเพาะเอา
อันนี้อันนี้คือจะจะเป็นจะเป็นที่การเพาะเมล็ดครับ
อ๋อเพาะเพาะเมล็ดเอาเนาะนะครับโอ
เดี๋ยวนะพี่ถ่ายแป๊บนึง้
จะเพาะเมล็ด
นี่ครับสิ่งที่ครับไว้สำหรับเพิ่มสมรรถภาพของท่านชายครับ จะจะใช้เขาเขาใช้ส่วนไหนท่าน
ใช้ส่วนรากครับ
ส่วนรากนะ
ส่วนรากราก
พวกนี้ล่าก
นะครับ
เขาจะยาว
อ๋อโอเคนะครับใช้ส่วนรากนะครับ
นี่ส่วนราก